จังหวัดต่อไปอาจารย์ให้ความสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับขอขอบคุณอาจารย์วรรณภาแล้วก็อาจารย์ปริญญาอาจารย์วิชัยแล้วก็สวัสดีผู้ร่วมเสวนาทุกท่านนะครับ คือจากที่เห็นเลือกวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเลือกระดับอำเภอนะครับแล้วฟังประสบการณ์พี่ๆเมื่อกี้มันยืนยันสิ่งที่ผมกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ ผมอันนี้ขายของล่วงหน้านะครับผมกำลังเขียนบทความเรื่องหนึ่งเรื่องการเมืองของการออกแบบวิธีการได้มาซึ่งสวตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ผมจะนำเสนอในการประชุมในสัมมนาประจำปีของคณะรัฐศาสตร์วันพฤหัสหน้า ยี่สิบ มิถุนายนนะครับแต่อันนี้มา spoil นิดเดียวยังไม่ยังไม่ยังไม่ปล่อยเนื้อเต็ม spoil นิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยก็ไปร่วมวงเสวนาไปเจอใครต่อใครหลายคนก็ถามคำถามเดียวกันทำไมต้องแบ่ง ยี่สิบ กลุ่มทำไมต้องเลือกไขว้ผมฟังได้ยินคุยบ่อยจนผมรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรบางอย่างแล้วผมเลยไปค้นเอกสารฉบับฉบับหนึ่งที่ผมเหลือไว้ตอนที่ผมทำวิทยาปริญญาเอกไปค้นบันทึกการประชุมกรรมการร่างรัฐธรรมนูญไปค้นรายงานการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่เขาพิจารณาเรื่องพรบสวเนี่ยนะครับทุกท่านทราบไหมทำไมต้องแบ่งเป็นยี่สิบกลุ่มผมได้คำตอบแล้วเขาบอกว่ากรทบอกว่ายี่สิบกลุ่มเนี่ยจะได้หัวกันยากบล็อกกันยากคำถามคือที่ทุกท่านฟังเมื่อกี้บล็อกได้ไหมหัวกันหัวได้ไหมไม่ได้เออนี่คือมันพิสูจน์แล้วว่าไอ้ที่บอกตั้งใจตอนออกแบบรัฐธรรมนูญเนี่ยวิธีการแบบนี้ตั้งใจแบบนี้ใช่ไหมในในในเอกสารทางการนะครับระบุแบบนี้ว่าต้องการสกัดหัวสกัดบล็อกใช่ไหมยี่สิบกลุ่มนะครับปรากฏว่าก็สกัดไม่ได้ใช่ไหมมันก็ทำได้เห็นจากที่พี่ๆพูดให้ฟังนะครับผมเล่า spoil นิดเดียวเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจเรื่องราวว่าทำไมมันถึงเป็นเรื่องกันเองแบบนี้คือยี่สิบกลุ่มตอนแรกเนี่ยคือเป็นเจตนารมณ์ดั้งเดิมของกรทนะครับตั้งแต่ตอนเขาร่างรัฐธรรมนูญแล้วพอร่างรัฐธรรมนูญเสร็จปั๊บนะครับถ้าท่านไปดูในบทเฉพาะกาลเขาจะเขียนบอกว่าให้กรทร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นคือพรบสวเนี่ยนะครับให้สนชพิจารณาทีนี้ผมเล่านิดเดียวนี่แพรมออกมาเลยนี่ไม่ได้เมคเองจากเอกสารที่ผมไปค้นมาท่านทราบไหมตอนพรบที่เขาร่างพรบสวเนี่ยในชั้นสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยเขายุบจากยี่สิบเป็นสิบกลุ่มแล้วนะเออเขายุบเหลือสิบกลุ่มแล้วเขายกเลิกเลือกไขว้ถามว่าทำไมเพราะว่าชุดสนชเนี่ยตั้งแต่วาระหนึ่งผมไปนั่งอ่านมีสนชท่านหนึ่งเป็นอดีตอยู่ในองค์กรอิสระแห่งหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวยังไม่บอกเดี๋ยวไม่ไปตื่นเต้นวันที่ยี่สิบนะครับพี่น้องสื่อมวลชนเยอะไปไปนะที่คณะรัฐศาสตร์วันที่ยี่สิบมิถุนาเราต้องการคนไปสนใจงานของเราหน่อย <laughs> มาขายที่คณะนิติ <laughs> คืออย่างนี้นะครับในชั้นนั้นเนี่ยตั้งแต่วาระที่หนึ่งตอนที่เขาที่กรทร่างพรบไอเนี่ยยี่สิบกลุ่มอาชีพเนี่ยมีสนชท่านหนึ่งทักท้วงตั้งแต่วันนั้นเลยว่าการทำแบบนี้เคยใช้วิธีการเลือกกันเองในหน่วยงานบางหน่วยงานมาแล้วซึ่งปรากฏว่าหัวกันบล็อกกันมโหฬาร นี่มันตั้งแต่วาระแรกเริ่มเลยว่าคือมีคนบอกแล้วว่าอย่างนี้จะนำไปสู่การฮั้วการบล็อกมันสกัดไม่ได้ นะครับพอมาถึงชั้นผ่านวาระหนึ่งวาระสอง ตั้งกรรมาธิการร่างสุดท้ายที่ผ่านการเสนอจากสนชเนี่ยผมบอกให้ไม่มีการเลือกไขว้ ไม่มียี่สิบกลุ่มอาชีพเหลือแค่สิบ แต่แต่แต่ถ้าท่านไปอ่านในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยเขาในในในวรรคต่อๆมาที่ที่ที่บอกว่าให้กรท ร่างกฎหมายลูกใช่ไหมครับวรรคถัดมาจะเขียนบอกว่าเมื่อกฎหมายลูกเสร็จแล้วเนี่ยให้ส่งกลับไปให้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้อง พิจารณาว่าตรงตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญหรือไม่ ท่านทราบไหมพอร่างเนี้ยพอผ่านวาระสามปั๊บเขาส่งกลับไปให้กรทกรทบอกว่าที่ท่านบอกว่ายกเลิกเหลือสิบกลุ่มนะครับยกเลิกเลือกไขว้รวมไปถึงนะครับผู้สมัครเนี่ยความจริงในชั้นการร่างพรปสวเนี่ยผู้สมัครไม่ใช่เดินไปดุ่มๆสมัครอิสระอย่างทุกวันนี้นะเขาให้มีสองทางคือผู้สมัครอิสระกับผู้สมัครที่องค์กรเสนอ อ่า พอพอร่างเนี้ยมันผ่านวาระสามของสนชในตอนนั้นแล้วนะครับส่งกลับมาให้กรทให้ความเห็นกรทบอกว่าไม่ตรงตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ นั่นจึงเป็นที่มาคือการกลับไปสู่ยี่สิบกลุ่มอาชีพแรกเหมือนเดิม ที่ผมพูดเรื่องนี้มาทั้งหมดเพราะว่าอะไรเพราะพอตอนนี้มีคำร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าพรปสวเนี่ยมีเนื้อหาขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ นะครับจะด้วยวัตถุประสงค์ใดก็ตามแต่มันไม่ตลกหรอว่าตอนในรัฐธรรมนูญบทเฉพาะกาลเขียนเลยว่าให้กรทตรวจว่าตรงตามเจตนารมณ์หรือเปล่าแล้วก็แก้แล้วตรวจแล้วตามร่างแรกเลย ถ้าจะมีเหตุอื่นใดนะครับก็เป็นเรื่องเรื่องการที่ความมุ่งหวังที่จะไม่ให้กระบวนการนี้มันดำเนินต่อไปแต่กระบวนแต่การออกกฎหมายกระบวนการแบบนี้ออกมาตั้งแต่แรกมันมีช่องโหว่ตั้งแต่แรกมันมันถึงมีการเซลกันในวงในซ้ำว่าออกมาแบบนี้ออกมาเหมือนเตรียมจะให้โมฆะเลยอ่ะใช่ไหมเพราะมันแตะไปตรงไหนมันก็ทำได้หมดอ่ะใช่ไหมครับแล้ว แล้วมันกระบวนการแบบนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่เป็นคำถามใหญ่มากว่าจะนำไปสู่สวแบบไหนตัวแทนแบบไหนสวจับสลากเหรอแบบโอ้โหใช่ไหมสวนี่ทำหน้าที่อะไรครับกลั่นกรองกฎหมายใช่ไหมครับเป็นสภาที่สองยกร่าง อ่า ต่างๆนะครับเลือกองค์กรอิสระอย่างเงี้ย กระบวนการที่ดำเนินไปเรื่องระดับอำเภอเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็พอเห็นเค้าลางแล้วว่าสวจะเป็นแบบไหนแล้วฟังเรื่องเมื่อกี้ที่ที่ท่านสี่ห้าท่านมาเล่าแบบโอ้โหผมก็ผมก็ตื่นตาตื่นใจมากว่า โอ้นี่นี่คนเรากำลังจะได้สวแบบไหนอะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ากระบวนการใช่กระบวนการมันบิดเบี้ยวมันผิดเพี้ยนตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ณตอนนี้ที่ทำได้คือทำอะไรเราก็ต้องพยายามดึงให้กระบวนการมันอยู่ในภาวะปกติที่สุด ผมเห็นด้วยกับทั้งที่ไอลอทั้งเครือข่ายนะครับแถลงการมาตอนต้นแล้วก็ทุกท่านที่อยู่บนที่นี้พูดคือ สุดท้ายถ้าอยากไม่อยากให้มันบล็อกไม่อยากให้การจัดตั้งอะไรก็ต้องเพิ่มให้ประชาชนเข้าไปสังเกตการให้ได้มากที่สุดสินะครับแล้วผม ฟังฟังพี่เป๋าบอกว่าเดี๋ยวรอบจังหวัดนี่จะดุเดือดเลือดพล่านหักหลังชิงเหลี่ยมผมผมว่ามันจะเป็น scenario แบบนั้นเพราะว่า เพราะว่าแค่ฟังรอบอำเภอห้าห้าคนผมก็เห็นเห็นเห็นแบบแผนแล้วอะจากที่จับแบบแผนได้ว่าคลองหลวงเป็นแบบเนี้ยพี่ที่มาจากคลองหลวงผมนั่งเปิดในแอปกกตเลยนะเมื่อกี้ว่าเฮ้ยใครเข้ารอบบ้างวะเออจริงอะอยู่ที่วัดด้วยวัดนั้นน่ะ เออผมเชิญชวนให้ท่านเปิดสมาร์ทโหวตของกกตเปิดดูสิ ของคลองหลวงเป็นอย่างที่พี่ท่านที่บอกเลย พี่ที่พี่ท่านที่มาจากลพบุรี ผมอาทิตย์ที่แล้วผมไปเวทีของไทย พี บี เอส ที่ลพบุรีเรื่องนี้เลย และผมก็บอกได้เลยว่าลพบุรีเนี่ย ทหารเยอะ ทหารเนี่ยมาเต็มเลยนะครับแล้วทหารไม่ได้อยู่แค่หมวดความมั่นคงนะครับทหารเกษียณทหารในอ่า <laughs> เป็นชาวสวนเป็นอะไรแบบนี้คือ คือ แค่เราเห็นแวบแรกเราเราก็เอ๊ะได้แล้วว่ามัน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 มีความไม่ปกติอยู่แล้วนะครับมันจัดตั้งกันมาเห็นเห็นชัดๆเลยว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้แหละคือก็ก็เรียกร้องฝากไปที่ ที่ผู้ผู้มีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเนื่องจากว่าเราจะเลือกกันวันวันวันอาทิตย์นี้นะครับ เราก็อยากจะให้มัน มันเดินหน้าไปให้มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ณวันนี้นะครับ ก็ก็ก็ข้อเรียกร้องนะครับเรื่องเรื่องการสังเกตการณ์และอีกเรื่องนึงคือเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของกกต คือผมคิดว่าตั้งแต่การจัดการเลือกตั้งสสและที่ที่มีเครือข่ายบอกตอนแถลงการว่าแนวปฏิบัติใช่ไหมอำเภอนี้ทำได้อำเภอนี้ให้คุยได้กินข้าวกันได้อำเภอนี้บอกไม่ได้ห้ามอะไรอย่างเงี้ยแนวปฏิบัติไม่เหมือนกันอันนี้ผมบอกเลย อันนี้มีงานวิจัยรองรับรับรองแน่นอน คือแนวปฏิบัติในการจัดการออกเสียงเลือกตั้งตั้งแต่เลือกตั้งสสเนี่ยกกตไม่เคยทำเหมือนกันครับ หลายๆพื้นที่ ซึ่งนี่เป็นปัญหาใจความหลัก นะครับที่ที่เกิดขึ้นเสมอมาเวลากกตต้อง จัดให้มีการออกเสียงเลือกตั้งหรือจัดอะไรแบบนี้ต่างๆนะครับพอมาเลือกสวนะครับการทำไม่เหมือนกันในแต่ละพื้นที่ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับซึ่งทำไม่เหมือนกันในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็ก็ต้องไปดูหลายส่วนนะเพราะว่าต้นต้นทางรัฐธรรมนูญพรบระเบียบคือมันมันเบี้ยวมาตั้งแต่แรกแล้วครับใช่ไหมมันมาถึงระเบียบแล้วพอมาถึงหน้างานจริงใช่ไหมก็ต่างคนต่างทำก็ไม่มีแนวปฏิบัติชัดเจนก็อยากให้ทำให้เป็นมาตรฐานที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะได้ขับเคลื่อนกระบวนการนี้ต่อไปผมผมมีประมาณนี้ครับอยากจะเปิดโอกาสนะครับจะมีสนทนากันมากขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ปุรวิชญ์มากนะคะ
ว่าการเลือกสวครั้งนี้มันมีปัญหาตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่ระบบแล้ว ใช่เราเห็นปัญหาตั้งแต่การเลือกระดับอำเภอแล้วแต่มันไม่ใช่เหตุที่จะลบกระดานครับ ต้องย้ำก่อน ถ้ามันมีข้อผิดพลาดอะไรอยู่ที่อาจารย์ปริญญาบอกคือไปแก้ที่เป็นรายเขตรายอำเภอรายจังหวัดขออภัยเจ้าที่รายคนนะครับกระบวนการนี้มันต้องเดินหน้าต่อไปนะครับและจะเดินหน้าให้มันดียิ่งกว่านี้นะครับก็ควรให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ถ้าถ้าเปิดให้ไลฟ์ได้ผมก็จะดูนะครับวันวันอาทิตย์นี้แต่วันอาทิตย์นี้ติดสอนหนังสือถึงสี่โมงเย็นไม่รู้จะ <laughs> จะดูได้ป่ะแต่แต่อยากดูผมอยากดูใช่ <laughs> นะครับแต่ก็อยากดูนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่อาจารย์วรรณภาพูดถึงเมื่อตอนตอนต้นนะครับว่าที่โค้ดคำมาหนังสือความในใจอันนี้ผมเชิญชวนเลยนะทุกท่านเป็นเอกสารเผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์รัฐสภาความในใจของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญโค้ดที่อาจารย์วรรณภาโค้ดเนี่ยคือผมใส่ในส่วนหนึ่งบทความผมไปแล้วนะครับ
ผมผมถามหนึ่งอาจารย์คิดว่าความในใจอันเนี้ยอาจารย์มีชัยคิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ใช่ ผมไม่ไม่ใจผมไม่ไม่เพราะว่าผมเช็คกับเอกสารอีกหลายชิ้นคือในเอกสารชิ้นนี้อาจารย์วิชัยบอกโอ้จะได้สวจะได้เป็นที่รับรับรับรองความความเดือดเนื้อร้อนใจของประชาชนใช่ไหมยี่สิบกลุ่มอาชีพก็เพื่อจะได้อบรับเรื่องพวกนี้แต่ผมไปเช็คเอกสารอีกชุดหนึ่งบอกว่ายี่สิบกลุ่มอาชีพแบ่งจากเกณฑ์ของสำนักงานสถิติแห่งชาติกับเกณฑ์ของ ไอ เอล โอ ครับสหภาพแรงงานระหว่างประเทศซึ่งผมก็พาพยายามไปเช็คนะครับปรากฏว่าลิงก์พังครับก็ไม่รู้เช็คยังไงก็ผมก็เลยก็ยังมีสมมติฐานอยู่ว่ายี่สิบกลุ่มอาชีพเนี่ยไม่ได้มีเหตุไม่มีผลอะไรเออเป็นโจทย์ที่คณะของกรรมการรัฐธรรมนูญแบ่งมาแต่แรกคือแต่ว่าสวชุดใหม่จะจะเป็นยังไงผมคิดว่าหน้าตามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเราเราที่ที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนั้นนะครับเพราะอย่างที่คุณวรชัยบอกมาด้วยดวงเงี้ยคนมีดวงดีได้เป็นสวเนี่ยโอ้โหจับฉลากภูมิใจมากหนึ่งเดียวในโลกนี้จับฉลากได้เป็นสวอย่างเงี้ยเราจะเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยหรือเปล่าซึ่งถ้าถามณวันนี้ผมคิดว่าเราอาจจะไม่ได้สวในลักษณะเช่นนั้นครับขอบคุณครับ
ค่ะ